สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft สู้กับเหล่า Boss creeper กันนะคะ ก็โอเคค่ะ จะมี creeper แบบไหนกันบ้างถ้างั้นเราไปลองสู้กันเลยจ้าอ๋อพี่เคนที่นี่คือที่ไหนหรอ
อ๋อที่เนี่ยเหรอที่นี่ก็คือสถาบันวิจัยพัฒนา creeper ยังไงล่ะที่เนี่ยเขาสร้าง creeper สายพันธุ์โหดร้ายน่ากลัวน่าดูเลยนะแต่ว่าจะน่ากลัวแค่ไหนก็แพ้อ้อมนะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ เขาน่ากลัวกว่า creeper อีกเหรอ
เอ้ยไปดีกว่าอ้อมน่ากลัว
ได้ข่าวว่าที่เนี่ยมีบอส creeper ด้วยนะ
ใช่แล้วที่สำคัญนะมีตั้ง7ชนิดแน่
เอ้ยเขาบอกว่าบอสกากด้วยนะ
ฮะจริงดิ
แต่เขาเตรียมชุดเกราะไว้ให้แล้ว
อ้อมกากหรือเรากาก
เราไปดูกันดีกว่าว่าจะมี creeper แบบไหนกันบ้างเนาะที่เราต้องต่อสู้กันนะคะ
นี่ไงแบบนี้เขาก็เตรียมเกาะไว้แล้วเนาะนี่เลยเกาะเหล็ก
ก็ใน map นี้นะคะ เขาก็จะมีเกราะเหล็กค่ะกับดาบเหล็กนะคะ แล้วก็อาหารค่ะไว้ให้เรากินเนาะ
โอ้ยแซ่บเวอร์เลย
เราจะไปสู้กับ creeper ตัวไหนกันก่อนดีอะ
หาตัวไหนเนี่ยอ้อมเลือกเลย
ประตูไหนก็ได้ใช่ไหม
ตัวไหนก็ได้จ้ำจี้มะเขือปอบแปะกระทะหน้าแว่งไทยเลยออกแอ่ง
เอ้ยไปข้างหน้าละดีแล้ว
เอาเหรอ
มันต้องเข้าทุกประตูอยู่แล้ว
ใส่เสื้อแป๊บ พร้อมมานานแล้ว
ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทดลองสู้กับบอส creeper กันเลยดีกว่าเนาะ
ไปตัวแรก
ก็ตัวแรกที่เราต้องเจอเนี่ยท่าทางจะต้องเป็นประตูนี้กันก่อนนะคะ
โอ้ถ้าทางเป็นเมืองนะนี่เป็นดินเหรอ
น่าจะเป็นดินน่ะ
อุ้ยดูดิจะเจอ creeper อะไร
เอาฝนตก
creeper ต้นไม้ป่ะ ฝนตกดวงไม่ดีแล้ว
มีด้วยเหรอ creeper ต้นไม้อ่ะเป็นบอสไม่ใช่เหรอ
โอ้โห creeper ดิน
อ๋อเป็น creeper รักโลก
โอ้ไม่
creeper Earth
อยู่ไหนอะ เฮ้ยนั่นไงอ้อมเจอแล้ว
เออ ที่มีดอกไม้อยู่บนหัวป่ะ
นั่นมันหนอนนี่นะ
นี่มันหนอน creeper นี่นะ
หนอนดุกดุยน่ากลัวเฮ้ยตีลังกาด้วย
เอ้ ย มีท่าโจมตีเรียกลูกน้องให้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยงานงอกแล้วอ้อมระวังนะเดี๋ยวตายแล้วอุ้ย
มันเสกลูกน้องเป็น creeper มาให้เราด้วยอ่ะ
แบบนี้นะตายแล้วของร่วงหมดตัวนะ
มีท่าตีลังกาโจมตีด้วยอ่ะ
มาเลยลุมนี่ต้องลุมลุมลุม
เอ้ยไม่เท่าไหร่หรอกพี่เคนจัดการมาเลย
เฮ้ยครึ่งหลอดแล้ว
ระวัง
เฮ้ยดูดิมันฟาดพื้นเทียบพื้นกระจายเลยอะ
เอ้ยมันตีพื้นได้อ่ะตีพื้นแตกเลยอ่ะ
ไอ้เนี่ยผัดกันสิ นี่ชูดชูดชูด
ระวังโดน damage
นี่ต้องชูดนี่ต้องชูด
อ่ะเดี๋ยวไอ้มันง่อยมากเลยอ่ะมีแรงกว่านี้เปล่าอ่ะ
เฮ้ยนี่ก็โหดแล้วนะ
ขอแบบโหดๆกว่านี้
ก็เราเล่นมาตั้ง2คนแล้วก็ผัดกันชูดมาดิ
ผัดกันซ้อมมันใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดู creeper ตัวอื่นกันดีกว่ามันเดี๋ยวมันนี่ใช้ทางออก
อันนี้ทางนี้ทางนี้
หลงทางทางออกอยู่ตรงนี้
แค่เริ่มก็เมาซะแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปประตูข้างๆกันต่อเนาะเราไปอันไหนกันดีอะ
อุ้ยนู่นไงอ้อมประตูที่2อะไรเขียวๆอ่ะ
กระบามปะ
สลามเหรอลองไปดูดีถ้าผิดอีกเดือนนี้ไม่ต้องซื้อลอตเตอรี่นะ
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยแล้วมันโดนกินทุกงวดไม่ใช่หรอ
มาแล้วโอ้ดูมีเมืองด้วย
โอ้แม่เจ้า
creeper robot
นี่เป็น creeper robot creeper หุ่นยนต์
เฮ้ยอยู่ข้างบนว่ะไปดูดิ
ลองไปดูดิมันอยู่แถวไหนเนี่ย
เจอป่ะเจอป่ะ
มีแต่เครื่องบินเนี่ย
อาจีเฮลิคอปเตอร์นี่นะอ้อมแปลเราขึ้นเครื่องบินคอปเตอร์เนี่ยกลับบ้านกันดีกว่าเอ้ยไม่อยู่แล้ว
เครื่องบินประกอบ มันคงจะบินได้อะ ในนี้ก็ไม่มีอ่ะมันอยู่แถวไหนเนี่ย
โอ้ไม่แน่นะมันอาจจะกลัวเราจนหนีไปแล้วก็ได้นี่
เฮ้ยมันซ่อนตัวอยู่ไปหามันก่อนเร็วเราจะสู้กับมันไม่ใช่หรออยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
นี่ไงห้องควบคุมอะไรสักอย่างอ่ะ อยู่ข้างในเองเอ้ยระวังนะอ้อม
robot creeper มันทำให้ไฟดับเลยเหรอ
โอ้ยมันแคบมันแคบลากมาเร็วลากมาเร็ว
เฮ้ยพี่เคน
โอ้โหเดี๋ยว
มันยิง TNT ออกมาเฉยเลยอ่ะ
อะไรเนี่ยย่ายังไม่ทันฟันเลย
เอ้ยมันขี้โกงอ่ะมันยิง TNT ออกมาได้อ่ะ
นี่แน่นี่แน่ ตามอีกแล้วนะระวังโอ้โห
เอ้ยระวังระวัง
ตายตายบอกเลยตายตาย
ระวังมันระเบิดระวังมันระเบิด
พื้นเป็นรูแล้วอ้อม
เอ้ยแต่ว่าหน้ามันเป็น creeper เลยนะ
จริงด้วยดิมันใส่ชุดเกราะอยู่เนี่ย ช่วยด้วยครับ
มันเป็นหุ่นยนต์ไง
จะตายแล้วอ้อมเลือดจะหมดหลอดแล้ว
แล้วมันก็ยิงลูกระเบิด TNT ออกมาเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยฝากที่เหลือด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยมือมันเหวี่ยงไงด้วยอ่ะอ๋อเวลามันเหวี่ยงมือมันจะปล่อย TNT ออกมา
โอ้ดูดิ นี่ มันจะเวียงกับตุ๋ยหลังเลย
เอ้ยนี่แหละช่วยกันลุมพี่เคน2 รุม
เรียบร้อยไป 2 ตัวแล้ว
1อ่ะดีแล้ว
นี่ถ้ามากกว่าเดียวจะตายก็ได้เนี่ย
เขาบอกแล้วไงว่าเปิดก่อนได้เปรียบ <laughs> โอเคป่ะเราไปสู้ creeper ตัวต่อไปกันดีกว่า
อย่างนี้ต้องจับมาสัก100 ตัว
น่าจะเป็น creeper mutant สายพันธุ์ใหม่ปะเนี่ย
เราจะเจออะไรน่ากลัวกว่านี้ไหมเนี่ย
เอ้ยมันง่ายอะพี่เคนดูดิไม่โหดเลยอะ
เฮ้ยอะไรอ้อมใส่ลุง
เฮ้ย creeper rainbow เหรอ
หาไหนดูดี
เฮ้ย creeper pony ปะเนี่ย
เฮ้ยนี่มันเมืองดอกไม้นะ
อะไรมันจะคาวาอี้ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวงี้
อะไรมันหวานแหววขนาดนี้เจอแล้วอยู่
ไหนดูดิ
นู่น
creeper rainbow เหรอ
อ้อมตัวอะไรอ่ะมีแต่หัว
เฮ้ย มี3หัวด้วยอ่ะ
อาจีเฮ้ยอ้อมตัวนี้หัวเป็นเรนโบว์ได้ยังกับ My Little Pony
เอ้ยเป็นม้าโพนี่เปล่าอ่ะเอ้ยเดี๋ยวจัดการลูกสมุนก่อนไอ้กวนใจชะมัดเลยอ่ะแต่นี่มันยังไม่เข้าใกล้บอสเลยอ่ะ
เฮ้ยระวังนะอ้อมบอสจะไม่เห็น เอานะพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแต่เมื่อวานแล้ว
ไปนะ 3 2 1ไปแล้ว
โอ้โหระวังระวัง
มาแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยมีเขายูนิคอร์นอยู่บนหัวด้วยอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวมันยิงอะไรออกมาหน้าหัวใจตึมเลย
เฮ้ยพี่เคมันดูดเลือดเราเป้าเนี่ย
เฮ้ยได้ดิโอ้โหเจ็บ
อ๋อมันโยนยามามันปายาใส่เรา
เจ็บเจ็บ อุ้ยครึ่งหลอดเลยเหรอนี่แน่นี่แน่ชูด
เฮ้ยตัวนี้โหดตัวนี้โหด
ระวังโอ้
ระวังระวังเฮ้ย
โอ้ อุ้ยเจ็บเจ็บ
โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
เอาจะตายแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งตายช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับตายแล้ว
เฮ้ย รอไว้ก่อนรอไว้ก่อน เฮ้ยลองปายาใส่เฮ้ย
อึดไว้อ้อมอึดไว้อึดไว้
เฮ้ย หนีเหมือนกัน
ระวังนะมันตามไปแล้วมันตามไปแล้ว
อ้า ว
มันตามไปแล้วตายยังตายยัง
โอ้ มันยิงมาหลายตุ๊บเลยอ่ะ
มันตามพี่เคนมาแล้ว
เดี๋ยวเขาไปหลบก่อน
จะตายแล้วอ้อจะแย่แล้วโอ้ยช่วยด้วย
ยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้หลอดยังเหลืออีกเยอะเลยอ่ะ
อู้อู้อู้อย่ายิงดิอีแป๊บอีแป๊บ
เดี๋ยวก่อนเลือดยังไม่พร้อม
ตายเลย
<laughs> เฮ้ยแค่นั้นก็เหลือเขาอะดี
โอ้ไม่
เฮ้ย
เพิ่งครึ่งหลอดเองอะเนี่ย
เฮ้ย มันจ้องเขาใหญ่เลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่เคนหยิบกรอบแป๊บ
เอ้ยเปิดการได้เปรียบเฮ้ย
ไม่ได้เปรียบแล้วอ้าวมันยิงรัวแล้วเกิน
ถอยก่อน โอ้ยจะเสียเปรียบเนี่ยดูดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อ damage ยามันรุนแรงมาก
ไอความง่ายของสองด่านเมื่อกี้มันอยู่ไหน
เฮ้ยอ๋อมี3หัวไงมันเลยโหดอ่ะ
โอ้ยเหมือนมา3 คนนะ
มันจะตายแล้วเย้
เอาได้แล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วพี่เคนมันให้ดอกไม้มาด้วยอ่ะ
เย้ชโย
เฮ้ยนี่แค่ตัวเดียวเนี่ยถ้ามีหลายตัวไม่ไหว
นึกว่าจะสู้กับมันไม่ได้แล้วเนี่ยวันนี้
เห็นเจอหลายตัวนะ เจ้า creeper rainbow นี่มันโหดนะ
ตายเลยอ้อมเมื่อกี้มันบลึ้มดีตายเลยอ่ะ
ใช่นี่แค่ตัวเดียวนะเนี่ย ถ้ามาหลายตัวคงไม่ไหวหรอกมั้ง
โอ้ไม่
<laughs>
โอ้ยแล้วตัวต่อไปยังเป็นยังไงเนี่ย
ก็รู้สึกว่าใน map นี้จะมีทั้งหมด 7 ตัวด้วยกันเนาะ หรือว่า7 Boss creeper เนาะ
เฮ้ยตัวนี้เป็นลาวาป่ะ
มันอยู่ใน Nether ป่าวะในตัวเนี้ย
เฮ้ยดูดิมียาด้วยอ้อม
เอาเปล่าเอาเปล่าเอายาเปล่า <laughs> ไม่ทันแล้ว
เอาไปทำยาป่ะ
เฮ้ยมันมีลาวาอยู่ข้างในเนี่ย
โอ้โหชัดเลยอย่างนี้
อ๋อ เป็น magma creeper เหรอ
แม็กมาโอ้โห นั่นไงอยู่ตรงกลางแน่เลยอ้อม
แสดงว่ามันยิงลูกไฟแมกมาได้อะดิ
ระวังตกลาวาตายนะ
อยู่ไหนอะไม่รู้อะเฮ้ยมาแล้วพี่เคน
นั่นไงหล่อนเริ่มมาแล้วเปิดเลยเปิดเลย
เอ้ยนั่นมันตัวอะไรอะ
ว้าอะไรมีขาด้วยอ่ะ
เฮ้ย creeper อะไรเนี่ย เอ้ยมันลอยได้
เฮ้ยบินได้ด้วยมีหางด้วย
เฮ้ยบินได้ปล่อยลูกไฟได้
ไอ้นี่มันอีวิวชัดๆเลยอ่ะ
เฮ้ยมันตัวอะไรไม่มีแขนด้วยอะมีแต่หางอะ
โอ้ยระวังระวังอ้า
มีขาด้วย
อู้ท่าอะไรของมันเนี่ยยิงทีลดครึ่งหลอดแน่
ระวังระวังพี่เคน เฮ้ยแต่เลือดมันก็ลดเร็วอยู่นะ
โอ้ยเราเร็วกว่า
เฮ้ยถ้าเจอแบบว่าในโหมดเนี้ยใน
โดนเต็มเลยเมื่อกี้
Survivor ไม่น่ารอดนะเนี่ย
น่าดินี่แหละนี่จะตายแล้วจะตายเฮ้ย
เฮ้ยในโหมด Survivor นี่อันตรายมากเลยนะ
อะไรเนี่ยอยู่ดีก็วาดไฟขึ้นมาเหรอ
เฮ้ยเขาจะบอกว่าถ้าเจอในโหมด Survivor เขาว่าค่อนข้างอันตรายเหมือนกันเนาะ
อุ้ยน่าดิมันจะโหดเกินไปแล้วไหมเนี่ย
อัน drop เป็น slime magma มาให้ด้วยอ่ะ <laughs> ยังไม่หมดนะ
เรียบร้อยไปหนึ่งตัว
เราต้องไป fighting กันต่อ
ไปเลยไปเลย
เอ้ยพร้อมเหรอเลือดอะเลือดขึ้นแล้วเหรอ
ฮะต่อให้ก่อนนะจิ๊บจิ๊บ
เฮ้ยอันนี้ประตูไปที่ไหนเนี่ย
หาฟักทองเหรอฮาโลวีนมะเนี่ย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเป็น creeper ผีอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าเราจะเจอแม่มดอ่ะ
เฮ้ยน่าดีหรือว่าเป็น creeper แม่มดกันอ่ะ
อุ้ยมีหอคอยด้วยหอคอยแม่มดป่ะ
อ๋อ มันเป็น ghast creeper
อ้อมดูดิ
creeper ผี
ทางเดินไกลจุงอ้อมไปลากมาหน่อยดิ
เดี๋ยวเขาขึ้นไปดูมันต้องอยู่ในบ้านแน่ๆเลยอ่ะ
มีป่ะมีป่ะ
เดี๋ยวระวังตกโห
เป็นไงบ้างมีกี่ตัว
มาเป็นผีสามหัวเลย
เฮ้ยมี3ตัว
ว้าย
อ้อมจินด้วยโอ้ยยิงแล้ว
เขาตกลงมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยไฟลุกไฟลุก
ระวังระวัง
แย่แล้วไหนไปไหนล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงไฟเหรอ
เอ้ยมันกลัวเราเหรอ
เอามันไม่เห็นเรา
มาเลยมาพี่เคนไปซัดมันลงมาให้เอง
ไปล่อเลยไปล่อมันลงมา
เอ้ยมาดินะจริงก็มาดิ เฮ้ยล่วงล่วง
ไปลากมันลงมา
โอ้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 ย
มันยังไม่ยอมลงมาเหรอ
มันไม่ยอมลงมาดิ
มาแล้ว
มาแล้ว
มันตามพี่เคนลงมาแล้วระวัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงมาแล้วด้วยวู้
เฮ้ย อย่างนี้ต้องประจันบานกันเลยพี่เคน
สุดจัดประหลัดบอกโอ้ยโอ้ยนี่นะนี่นะ
เฮ้ย เอ้ย ยังไม่โหด ยังไม่โหดเท่าไหร่
นี่นะผมไม่โหดเลยจะตายแล้วนี่เลยซัดเลยช่วยลุมลุมนี่ต้องลุม
ยังไม่โหดเท่าตัวเรนโบว์นะ
ฮุกในฮุกวงในเรียบร้อย
เฮ้ย มัน drop เป็นน้ำตา ghast มาให้อ่ะ
โอ้ยนี่ถ้าเราปล่อยให้มันอยู่นานๆเราจะตายก็ได้เนี่ยพี่เคนเหลืออยู่2 ขีดเองนะ
น่าจะเหมือนตัวที่แบบว่าคล้ายๆประเภทของ ghast ปะ
น่ากลัวจุงเบย
ใช่แล้วพี่เคน อย่างน้อยมันก็เป็น creeper มันก็ระเบิดได้นะ
ดีแล้ว
เราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วปะ
ตัวต่อไปตัวอะไรนะ
นี่ไง ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เฮ้ยนี่เพิ่งตัวที่6ไม่ใช่เหรอ
ตัวที่6เหรอ
ใช่แล้ว
ทางนั้นก็ยังไม่สุดท้ายอะสิ ยังไม่ท้ายสุดอะดี
ไหนดูดิตัวอะไรอะ
มันคือ creeper อีหยังอะ
โมมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย มันคือ creeper storm
หาพายุฝน
เอ้ย พายุอย่างเดียวว่าพอมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวกันมีคนแอบดู <laughs> เฮ้ยมันจะบึ้มซะนะ
เขาเป็นลูกสมุนวะปะเนี่ย
ลุยเลย
ไม่เป็นไรอยู่ในน้ำกลัวอะไรอ่ะ
หน่อยแน่บังอาจสงสัยสืบมาสอดแนมแล้วเหรอ
นี้ต้องจัด
อยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยฝนตกแล้ว
<laughs> อยู่ไหนเนี่ย มาถึงก็ฝนตกเลยอ่ะ อ๋อ นั่นไง Storm Creeper โอ
บิน้ได้ด้วย
มันเหาะได้ มันลอยได้ ระวังนะพี่เคน
ดูดิมีหินวนรอบๆมันด้วยอ่ะ
ตัวนี้มันเสกสายฟ้าได้
เฮ้ยนี่เลย
เสกสายฟ้าแล้วก็แบบว่าทำให้เราตัวติดลอยได้
นี่เลย โอ้โอ้ยลอยพอดีเลยโอ้ย
ระวังตกระวังตกลงมาจากที่สูง
ดีนะเนี่ย ไม่ค่อยสูงมากอ่ะเฮ้ยนี่เลยอ้าวไปไหนละเฮ้ยอยู่ข้างบน
เอ้ยระวังระวัง ตัวมันก็ลอยได้เหมือนกัน
โอ้ยหน่อยแน่หน่อยแน่
จัดเลยพี่เคน อยู่นานไม่ได้ตัวนี้เดี๋ยวตาย
ฮุกเลยฮุกเลยนี่เลยในจริงก็ยิงมาดิอ้าวไปแล้ว
เอ้ยลอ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 ย
ลักก่อยลักก่อยอีกทีเดียวเท่านั้นเฮ้ย
อีกทีเดียว
นี่แน่
<laughs> เฮ้ยลงออกไปที
นี่รีบมากเลยนี่ใครจะยิงไฟฟ้าเลย
ถ้า Survivor มีหลายตัวก็ไม่ไหวนะ ถ้ามีตัวเดียวก็โอเคอยู่เนาะ มาแล้วพี่เคน เราไปดูตัวสุดท้ายกันดีกว่า
มาเลยดูสิตัวสุดท้ายตัวอะไร
นั่นนะดิ ไปท้าไฟกับมันดีกว่า
อะไรดูดิมันจะโหดแค่ไหน
นี่ไงเราจะไปเมืองเอนเดอร์
โอ้โหชัดเลย นี่มันต้อง The End แน่ๆเลย
ใช่ เมือง The End ไง
อะไรอะ shulker box เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไปดูดีไปดูดี
หรือว่ามันเป็น shulker box ปะ
creeper กลายพันธุ์โอ้โหชัดเลย
อ๋อ มันเป็น Ender Creeper ดิ
<laughs> มันจะ End แล้วไหมเนี่ย
เฮ้ยเราจะ The End อ๋อ
นั่นไงมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมังกรเหรอ
มังกร Ender เหรอ
น้อยเนี่ยนี่นะนี่นะซัดเลยซัดเลย
เฮ้ย มันเป็นลูกมังกรปะเนี่ย
เฮ้ยครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
เป็น creeper ที่แปลกมากเลยอ่ะ
อาจีอ้ำเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บจะไม่ให้มันดูมันยิงเลย
เดี๋ยวดู damage มันก่อนดิ
<laughs> เดี๋ยวซัดมันไปหน่อย
ทำไมมันรีบตายจังเลยเนี่ย
เฮ้ยตัวนี้มันบางเนอะ
อ๋อบางนะ
หมุนติ้วหมุนติ้วได้ด้วยอ่ะ
แล้วมันเมื่อไหร่มันจะยิงเราเนี่ย
ยิงมาดิเบเบเบ
เฮ้ยมันกัดอย่างเดียวพี่เคนอ๋อปล่อยลูกไฟสีม่วง
อ๋อ อะไรเนี่ยโดนแล้วโดนแล้ว
โอ้ปล่อยลูกไฟสีม่วงด้วยอ่ะ
น้อยเนี่ยบังอาจนัก นี่โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
อ๋อมี cooldown
เรียบร้อย
เฮ้ยมัน drop Ender Pearl อ่ะ
เฮ้ยอ้อมถ้าอย่างนั้นนะจัดไปให้ครบทุกตัวเลยป่ะ
เอ้ยก็ดีนะ เดี๋ยวเรามายำรวมมิตรกันดีกว่า
มาเลยตอนนี้เราก็เปิดโหมดครีเอทีฟนะเสกให้ครบทุกตัวแล้ว
เราจะลองเสกเจ้า creeper นะคะ บอสทั้งหมดเนี่ย7ตัวแล้วก็มาสู้กันทีเดียวเลยเนาะ
โอ้โหดูนี่ว่า7ตัวจะโหดขนาดไหนจะไหวไหมเนี่ย
ตอนไงมาแล้ว
โอ้โหอยู่ครบเลย
รอจังยาวเลย
ครบปาร์ตี้เลยโอ้โหเดี๋ยวฟันใครดีเนี่ย
ให้รู้ฟันไว้ก่อน
โอ้โอ้อุ้ยบื้อมันหลบตรงไหนดิ
โอ้
โอ้ไม่รู้หลบอะไรเนี่ย
เยอะมากเลยดูดิใช้ดาบเหล็กเลยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ตายเลย
รีบกลับมาพี่เคน
อ้อมฝากที่เหลือด้วยกำลังรีบมา
รีบกลับมานะมันลุมเขาคนเดียวแล้ว
โอ้โอ้ตายแล้วตายแล้วกำลังรีบไปรีบไป
อ๋อ ต้องหลบก่อนต้องหลบก่อน
เดี๋ยวหยิบชุดแป๊บ
ไม่น่ารอดนะเนี่ยเราเนี่ย อุ้ยยิงเหลืออีกหลายตัวเลยอุ้ย
ตายยังไง
ยังดิยังไม่ตาย
อดทนไว้อดทนไว้
เดี๋ยวจัดการเจ้า creeper หนอนนี่ก่อนรู้สึกว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันกากสุดละ เอ้ยไอ้ยะเฮ้ยเรียบร้อย
พี่เคนมาช่วยแล้วเฮ้ย
เอ้ยไหวเปล่า
นี่นะนี่เลย
จัดการไปก่อนนะ
โอ้โอ้โอ้ตายอีกตัวแล้วโอ้โอ้พี่เคนก็จะตายแล้ว
ตรงนี้ขอรีเลือดก่อน
พี่เคนก็จะตายอีกแล้วอ้อมอยู่ไหน
ขอรีเลือดก่อนเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
<laughs> แย่แล้วเฮือ
creeper ผีมันมาแล้วโอ้โห
ตายรอบที่สองเลย
มันยิงหลายรอบยิงรัวๆนะเนี่ยเอ้ย
แก้แค้นให้ด้วยนะ
มันทำให้เป็นกลางคืนอีกแล้ววันนี้ฝนตกเนี่ยเอ้ยแต่ยิงลูกไฟยัง
เดี๋ยวมันก็กลางคืนเดี๋ยวมันก็กลางวันเดี๋ยวมั่วหมดละ
มันยังไม่ยิงลูกไฟเลย่อ่ะ
เฮ้ยนี่แน โอ้โหโจดมาโจดมา
ข้างหลังระวัง ระวังระวัง creeper ผี
ทุบวงในทุบวงในเย้
หมดยังอ่ะหมดแล้วใช่ปะมันไม่มีหลอดขึ้นแล้วอ่ะ
หมดแล้วฮ่าฮ่า โอ้ยพี่เคนตายไปสองรอบเลยนะ
เอ้ยเขาเกือบตายอ่ะถ้าพี่เคไม่มาแทงไว้อ่ะ
โอ้ยตายเมื่อกี้โดนยิงลุมยิงอะไส้แตกเลยเนี่ย
เอ้ยเอาเป็นว่าถ้าเจอกันในโหมด Survival นี่ไม่น่ารอดนะเนี่ย ก็โอเคค่ะแล้วก็รีวิว mod Boss Creeper ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าใครชอบ Creeper แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อที่จะเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย